และแล้ว สามศูนย์หกศูนย์ ของเรานะครับ ก็สามารถปลดล็อกแล้วก็ขุดได้ใน Hive OS หรือ Linux Base นะครับ ทุกตัวนะครับ จะทำไงก็ไปชมกันเลยครับผม ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคนผมพี่จ่ายพี่ Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยก็เน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ โอเคครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาอัปเดตนิดนึงนะครับ พอดีใน Twitter นะครับของตัว Hive on Official นะครับ ก็คือของ Hive OS เนี่ยเขาได้ทวีตออกมาว่าเออมันมีตัวอัปเดตใหม่นะครับของตัว Hive OS ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ปลดล็อกนะครับให้ตัว สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยสามารถขุดแล้วก็มี hash rate ที่ดีขึ้นนะครับในตัว Linux นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะจริงๆคลิปก่อนนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมเคยทำมาแล้วว่าเออไอตัว สามศูนย์หกศูนย์ นะครับถ้าเราจะทำให้ได้ hash rate เยอะๆเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้ตัวเมนบอร์ดนะครับที่มีตัว พี ซี ไอ อ่า Gen สาม ขึ้นไปนะเออแล้วก็วิ่งเลนเนี่ยเป็น สามจุดศูนย์ นะครับขึ้นไปทั้งหมดเลยนะเออแล้วก็ต้องใช้ ซี พี ยู ที่มีเลนเยอะๆเพื่อเพิ่มเลนนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยในตัว Hive OS เนี่ยหรือว่า Linux Base เนี่ยมันก็อัปเกรดขึ้นมาแล้วกันเนาะสามารถขุดด้วย riser ได้เออใช้ riser ธรรมดานะที่ไม่ต้องเป็นสายแพร์นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอนะครับโอเคก็คือ Twitter อันนี้นะเพิ่งทวีตมาสัก ห้าหกชั่วโมงที่แล้วนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมีอัปเดตใหม่นะครับเป็น ศูนย์จุดหกสองศูนย์สาม นะครับแล้วก็ ไอตัว add ข้างหลังเนี่ยเป็น ห้าหนึ่งห้า นะครับเขาบอกว่าเขาได้ add ตัว แอล แอล Miner นะครับเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองเก้า นะครับซึ่งเขียนไว้เลยนะว่า เพิ่ม NVIDIA สามศูนย์หกศูนย์ Unlocker นะครับ for Linux นะเออทีนี้ผมก็ลองเข้าไปใน Facebook ของเขานะครับก็มีอันนี้นะก็คือเขาบอกว่า ก็มี แอล แอล นี่แหละนะที่ add เข้าไปนะในเวอร์ชันใหม่อันนี้นะครับทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปทำการอัปเดต driver นะครับจากตัวปกติที่เป็น สี่ห้าห้าจุดสี่ห้าจุดศูนย์หนึ่ง นะครับให้อัพเป็น สี่หกศูนย์จุดสามเก้า อันนี้เนี่ยก็เป็น driver ที่แบบว่าเขาโมมาใหม่เนาะเออสามารถ support แล้วกันเนาะเอาเป็นว่า support ให้ขุดด้วย สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยแล้ว hash rate เนี่ยมันอาจจะไม่ได้วิ่งแบบว่าวิ่งเต็มเป็น ห้าสิบ หรือ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด นะครับมันจะวิ่งอยู่ประมาณ สาม ใน สี่ นะครับแต่ข้อดีของมันก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้เมนบอร์ดที่มันแบบว่า มี ที่ที่แพงแล้วกันเออไม่ต้องใช้เมนบอร์ด ซี พี ยู ที่แพงไม่ต้องใช้สายแพร์นะครับใช้ riser ถูกๆ riser จีนของเราเนี่ยได้เลยโอเคเนาะอ่ะผมก็จะเข้าไปดูใน ตัว GitHub นะครับของตัว แอล แอล Miner นะครับเขาบอกว่าเขาบอกวิธีไว้เลยนะครับผมสรุปให้เลยนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันโดนล็อกไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือจาก ห้าสิบ นะขุดได้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ทีนี้เนี่ยไอตัว แอล แอล Miner อันนี้เนี่ยเขาอัปเดตใหม่นะครับก็คือให้ไปอัปเดต driver นะครับเป็น สี่หกศูนย์จุดสามสอง ซึ่งในตัว Hive OS นะครับเพื่อนๆไปเปิดตัวคอนโซลขึ้นมานะครับ ก็คือรูปอันนี้นะ อันนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้นะนี่นะดูตรงนี้นะเนี่ยเป็นรูป เครื่องหมายอันนี้นะครับอ่ะแล้วก็พิมพ์ว่า NVIDIA Driver Update นะครับคล้ายๆคลิปก่อนที่ผมเคยทำนะอ่าแล้วก็พิมพ์เป็น สี่หกศูนย์จุดสามเก้า แล้วกดรันนะครับตามนี้เลยนะอ่ะทีนี้นะครับพออัปเดตเสร็จเรียบร้อย เราก็ ก็คือใช้ตัว แอล แอล Miner เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยขุดปุ๊บนะมันก็จะวิ่งเองนะเขาบอกว่ามันจะ เป็นแบบเหมือน auto tune นะครับจูนให้เองเลยนะครับก็ เอาเป็นว่า ก็น่าจะได้กันนะเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ทดลองนะครับเพราะว่าอันนี้มันเพิ่งพอดีวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับผมก็หยุด หยุดทำงานนิดนึงนะครับก็อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาลองทำเป็นตัว สามศูนย์หกศูนย์ rig ที่ที่เคยเอามาขุดฟิโลอะไรพวกนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่าเออมันขุดได้จริงๆหรือเปล่านะครับโอเค ก็ท้ายคลิปนี้นะครับขอสรุปสั้นๆว่าใครที่มี สามศูนย์หกศูนย์ อยู่ในมืออยู่แล้วนะครับหรือยังไม่มีนะครับก็รีบไปจัดหากันนะครับก่อนที่ราคามันจะพุ่งขึ้นกว่านี้นะครับแล้วเราก็เอามาอาจจะลงเป็น Linux นี่แหละยี่ห้อไหนก็ได้นะไม่ว่าจะเป็น Hive OS หรือ SimpleMine Left หรือว่าจะเป็นตัว Miner Stat นะครับได้หมดเลยนะครับแล้วทีนี้ก็ลงเป็น Driver สี่หกศูนย์จุดสามเก้า ของเขานะครับหลังจากนั้นก็โหลดตัว แอล แอล Miner นะครับเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมาลองขุดนะครับขุดปุ๊บเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้ hash rate ที่ดีกันเลยนะครับโอเคก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ติดกระดิ่งกันด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมเริ่มมีแรงแล้วนะครับช่วงนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปเป็นซีรีส์ อีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีหายไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับช่วงนี้ค่อนข้างวุ่นวายนะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม